อายุแค่ 15 แต่ถูกส่งลงมาล่าประตูให้ปีศาจแดง-ดำแล้ว เอาเรื่องจัดฟรานเชสโก คามาดา เกิดเรื่องสะเทือนวงการฟุตบอลอีกแล้วว่าพวกเอง ตอนนี้ทายาทปีศาจแดง-ดำ ได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างเต็มตัวแล้วที่อิตาลี ปี2ปีก่อน ใครยังจำได้ถึงเด็กโหดอายุ 13-14 ที่ยิงไป 485 ประตู จากการลงเล่น 89 นัดได้มั่ง ไอเด็กคนนี้ชื่อว่าฟรานเชสโก คามาดาไงหลายๆ คนน่าจะจำกันได้ เอซีมิลานตอนนี้เรียกได้ว่ามีเพชรน้ำงามอยู่ในมือแล้ว แถมไม่ต้องกลัวว่าโตขึ้นไอเด็กคนนี้จะตีจากไปไหนเลย เพราะฟรานเชสโก คามาดาเกิดมามีเลือดปีศาจแดง-ดำเต็มร่างและหัวใจเลยและ ก่อนหน้านี้หลายคนตื่นเต้นกับนักเตะอย่างฮาแลนด์ เอ็มปัปเป้ หรือเด็กกว่านั้นหน่อยก็ยามานของบาซ่า แต่ว่าคามาดาสถิติโหดกว่าทุกตัวที่กล่าวมาเลย ตอนนี้คามาดาอายุได้ 15 ปีแล้ว เล่นโค้ชดีในทีมเยาวชนของมิลาน เรียกว่าแบกเลยแหละ รูปร่างดีจัดๆ สูงกว่า 184 เซน เฮ้ยเอาเรื่องของกองหน้า อาจจะบางๆหน่อยเพราะเด็กอยู่ แต่บอกเลยว่าลีลาล่าสกอร์เหลือร้าย ไม่ใช่รอยิงอย่างเดียวในบอลเด็ก เจอกองหลังเจอเขาลากไปยิงหมด มีทั้งเร็วทั้งเทคนิคยอดเยี่ยม ติดเป็นดาวรุ่งตัวท็อปของวงการบอลอิตาลีไปแล้ว ตอนนี้ฟรานเชสโก คามาดาไม่รู้หรอกว่าโอกาสประวัติศาสตร์ในชีวิตเขาจะมาถึงไวขนาดนี้ ตอนนี้ชีรูแบน2เกม แถมโอคาฟอร์ก็เจ็บจากทีมชาติ มิลานเลยขาดกองหน้าอย่างหนัก ตัดสินใจเรียกฟรานเชสโก คามาดาขึ้นมาซ้อมกับชุดใหญ่เลย จนมาถึงเกมเจอกับฟิออล่าสุดนี่แหละ คามาดาติดชื่อไปเป็นสำรองก่อน ทุกคนคิดว่าน่าจะเอาไป spare เพื่อฉุกเฉิน ไปนั่งดูพี่ๆเก็บประสบการณ์ แต่ที่ไหนได้ปีโอลี่ส่งไอ้หนูนี่ลงไปท้ายเกมเลย ไปเก็บประสบการณ์ในสนามเลย ไอ้หนูคามาดาอาจจะไม่ได้โชว์ผลงานอะไรมาก แต่ก็ได้ชื่อว่าเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดตอนนี้ ที่ได้ลงเกมกันโชเซเรียอาในอายุแค่ 15 ปี 260 วัน น้อยที่สุดในประวัติศาสตร์บอลกันโชแล้ว ตอนลงสนามเนี่ยมีคลิปเป็นไวรัลเลย ว่าแม่ของเขาร้องไห้ออกมาเลยแหละภูมิใจที่ได้เห็นลูกชายลงเล่นในทีมชุดใหญ่ของทีมที่ลูกรัก มันเหมือนกับฝันที่เป็นจริง แต่ความจริงคือตอนนี้มันแค่จุดเริ่มต้นที่มิลานประกาศให้โลกรู้ว่าทายาทปีศาจได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว รอวันที่ทุกอย่างพร้อมบอกเลยว่าโหดแน่นอนตัวนี้เชื่อจาน